อยากรู้จังเลยค่ะ เขาไปกับมือที่สามหรือใครคนนั้นน่ะ อยู่ดีมีสุขกันหรือเปล่า เขารักกันดีไหมคะหมอจูน โอเคค่ะ เรามาส่องกันนะ ว่าไปกับคนนั้นแล้วอะสุขีสุขัง เป็นยังไงกันบ้างนะคะ หวานชื่นกันหรือเปล่า มีปัญหากันบ้างหรือเปล่า ส่งใจมาที่ไพ่หมอจูนนะคะ ถ้าหากอยากได้เป็นพลังงานของตัวเอง หน้าช่องมีการติดต่อ มีช่องทางการติดต่อหมอจูนอยู่ ทักมานะคะ แล้วนั่นคือจะเป็นพลังงานคุณโดยตรงนะคะ อย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินชีวิตนะคะ เพราะนี่คือแรนดอม มาดูพลังงานของความสัมพันธ์ระหว่างเขากับใครอีกคนนั้นเป็นยังไงคะตอนนี้ โอ้โห เป็นเรื่องของรักแทรกรักซ้อนรักเราสองสามคนจริงๆค่ะนะไพ่เขาบอกว่า อ่า เขากับคนนั้นนะ เป็นยังไง เขาบอกมาเลยว่าไม่ได้สุขีสุขังอย่างที่เขาโพสต์ให้เห็นนะคะ หรือว่าลงโซเชียลให้เห็น หรือทำให้บุคคลอื่นๆได้เห็นว่าเขานั้นมีความสุขอยู่ดีมีสุขกันรักกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของเขานั้นเศร้านะคะ แล้วยังไงต่อคะ ความสัมพันธ์ไม่โอเค เรื่องของการเงินก็ไม่โอเคค่ะ ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์และเรื่องของการเงินนะคะ หมุนติ้วเลย เงินหมุนติ้วเลยนะคะ นะ เขายังไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเลยค่ะ ว่าปัญหาที่เขาเจออยู่ตอนนี้เป็นยังไง ทีแรกเขาก็นึกว่าจะสุขีสุขังอย่างที่เราสงสัยหรือสิ่งอย่างที่เขา present ออกมาให้คนอื่นเห็นนะคะ หรือที่โพสต์นะ นั่นคือไม่ใช่ความจริงนะคะ มีการตั้งดาบใส่กันด้วยนะคะ โอ้ ไม่โอเคค่ะ ไม่สุขีสุขังค่ะ ถ้าถามแล้วตามคอนเทนต์นะ ไม่โอเค ไม่ได้สุข บางทีเขายังคิดอยากจะหันหลังให้ด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่าเชื่อเถอะค่ะ ในเรื่องของการเงิน ถ้าคู่ใดมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ รักกันปานจะกลืนเมื่อตอนใหม่ๆ หรือตอนมีเงินก็แล้วแต่ ถ้าเงินขาดเมื่อไหร่ นั่นแหละค่ะ ปัญหามานะ อืม และความคิดของคนของเขาน่ะที่เขาไปอยู่ด้วยหรือมือที่สาม ความคิดเขาว่ายังไงรู้ปะ เขาอยากจะไปเริ่มต้นกับสายเปย์ คือคนที่ร่ำรวยมีเงินทองนะคะ เขาก็อยากจะหันหลังให้คนของคุณเหมือนกันนะคะ แน่ ยิ้มสะใจกันละสิ หืม ทิ้งเราไปใช่ไหม มีความใจร้อนใส่กันค่ะ เขาทุกวันนี้นะ อืม